อน กินดื่มทำพูด เราเดินรู้ว่าเราเดินเรายืนรู้ว่าเรายืนเรานอนรู้ว่าเรานอนเรานั่งรู้ว่าเรานั่งเรารับทานรู้ว่ารับทาน จนกระทั่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะกำหนดตามรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมเข้ามากำหนดตามรู้ความคิดที่มันจะเกิดขึ้นภายในจิตของเราทุกตลอดเวลา ทำสติตัวเดียวตามรู้สิ่งเหล่านั้นตลอดไป นี่คือการกำหนดตามรู้ อาการทั้งภายในและภายนอก ภายนอกก็คือการไหวกายภายในก็คือการไหวจิต อของท่านต่อไปตามที่กล่าวว่า อะไรนี่จุติ ตามที่กล่าวว่าจิตหรือวิญญาณเดิมนั้น เป็นประภัสสรซึ่งหมายว่า จิตวิญญาณก่อนที่จะเข้าปฏิสนธิ คนเมื่อตายแล้ววิญญาณหรือจิตจะออกจากร่างไปพร้อมกับ นำกรรมชั่วกรรมดีไปปฏิสนธิในร่างใหม่ แสดงให้เห็นว่าจิตหรือวิญญาณ ดวงนี้ไม่ประภัสสร เพราะมีกิเลส จิตประภัสสรได้ในภาษิตที่ว่าประภัสสรมิทางภิกขเวจิตตังจิตเป็นธรรมชาติประภัสสร อันนี้หมายถึงจิตดั้งเดิม คำว่าประภัสสรของจิตในขั้นนี้เปรียบเหมือนผ้าที่ขาวสะอาด ผ้าที่ขาวสะอาดพร้อมที่จะ ดูดสิ่งสกปรกคือสีย้อมได้ จิตประภัสสรหมายถึงจิตที่เป็นนิ่งอยู่เฉยๆโดยที่ยังไม่มีอายตนะมาเป็นส่วนประกอบ เช่นจิตของคนเราเมื่อออกจากร่างไป มีแต่จิตดวงเดียวยังไม่ถือปฏิสนธิ ก็มีแต่จิตล้วนๆจิตล้วนๆที่ไม่มีอวัยวะประกอบคือยังไม่มีร่างกาย มันทำอะไรไม่สำเร็จมีแต่ล่องลอยอยู่เสมออ่าอยู่เฉยๆทีนี้เมื่อกรรมที่เราได้ทำไว้ในภพนี้ชาตินี้ ไปหนุนส่งให้จิตดวงที่ไม่มีตัวนั้น ไปเกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วมันจึงจะมีความรู้สึกนึกคิดไปตามประสาทของร่างกายที่มันก่อภพก่อชาติขึ้น ในเมื่อมันยังไม่มีตัวมันก็มีมันก็เป็นจิตประภัสสรแต่ไม่ใช่จิตบริสุทธิ์สะอาดเหมือนจิตสำเร็จพระนิพพาน ข้อที่สองพระพุทธองค์กล่าวว่า พระอรหันต์ที่มรณภาพแล้วจิตหรือวิญญาณของท่านไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ใดไม่ทราบ เปรียบเหมือนควันไฟที่ลอยไปในอากาศ ซึ่งไม่ทราบว่าควันไฟ มันลอยไปอยู่ณที่แห่งใดสำหรับผู้เป็น ผู้ที่มิใช่พระอรหันต์ เมื่อตายไปแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้หรือไม่ว่าจิตหรือวิญญาณของผู้นั้นไปอยู่ที่แห่งใด ข้อสามหลักที่ว่าวิญญาณอนิจจังวิญญาณังอนิจจัง ตายแล้วจิตหรือวิญญาณไปหาที่เกิดใหม่ หรือ จิตวิญญาณไม่ตายไปพร้อมกับร่างกาย นี่แปลว่าวิญญาณนั้นเที่ยง ถ้าวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณก็ย่อมตายไปพร้อมกับร่างกาย อันนี้ขอตอบข้อที่สองก่อน พระองค์พระพุทธองค์กล่าวว่าพระอรหันต์ที่ตายแล้ววิญญาณไปอยู่ที่แห่งใด หรือจะเปรียบเหมือนควันไฟที่ลอยไปในอากาศซึ่งไม่ทราบว่าควันไฟไปอยู่ที่แห่งใด เออันนี้ตอบยากสักหน่อยเพราะว่าผู้ตอบก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่จะขอเอาคำตอบของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีสิริจันโทจันมาตอบ ท่านเจ้าคุณอุบาลีสิริจันโทจันท่านตอบท่านกล่าวคำนี้ไว้ว่า พระอรหันต์ผู้สำเร็จพระนิพพานแล้วอยู่เหนือโลก เพราะขั้นแห่งธรรมมีโลกียธรรมมีโลกุตตรธรรม สภาพจิตของท่านผู้ใดยังคล้องอยู่ในโลกียังมีกิเลสตัณหาอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง สภาพจิตของผู้ปล่อยวางกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานได้ขาดสิ้นแล้วเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ไม่ถือว่าโลกนี้เป็นเราเป็นเขาของเราของเขา แม้จะมีร่างกายอาศัยโลกนี้อยู่แต่สภาพจิตก็เพียงแต่ว่า อาศัยร่างกายอยู่จนกว่าวิบากกรรมจะสิ้นไป และความสำคัญมั่นหมายที่จะยึดถือสิ่งใดนั้นไม่มีความผูกพันในโลกไม่มีท่านเจ้าพระคุณอุบาลีจึงว่าจิตพระอรหันต์อยู่เหนือโลก เหนือที่ตรงไหนเหนือสมมติบัญญัติว่าเป็นเราเป็นเขาของเราของเขา อันนี้เป็นคำตอบของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีแต่ไม่ใช่ คำตอบของหลวงพ่อพุธนะ หลวงพ่อพุธจะเอาไว้ตอบต่อเมื่อ ดวงจิตอยู่เหนือโลกแล้วจึงจะมาให้คำตอบอีกทีหนึ่ง ข้อที่สามหลักที่ว่าวิญญาณังอนิจจังเมื่อคนตายไปแล้ววิญญาณก็ต้องตายไปกับปิญอา วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงเมื่อคนตายไปแล้วจิตหรือวิญญาณ ไปหาที่เกิดใหม่ เมื่อจิตวิญญาณไม่ตายไปพร้อมกับกายก็แปลว่า วิญญาณนั้นเที่ยง